กูว่าปีหน้า พวกกูไปทำงานในเมืองดีไหมวะ
ไอ้บ้าไอ้ผัวเฮงซวย งานการไม่รู้จักทำ
เอาทิ้งนั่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 งใจเย็น มีอะไรค่อยๆคุยกัน
เฮ้ยรถป้ายทะเบียนกรุงเทพมาว่ะ เฮ้ยรถใครวะ
ขับเข้ามานี่ทำไมวะ
เฮ้ยไอ้ท็อปมึงกลับมาแล้วเหรอวะ
กลับมาแล้วเว้ย มา กูซื้อของมาฝากให้พวกมึง อ่ะ
โหท็อปเดี๋ยวนี้แกเป็นคนมีตังค์ไปแล้วเหรอวะ
ธรรมดากูทำธุรกิจอยู่ เอาไอ้ตีของมึง
ไม่เป็นไรที่บ้านกูมีเยอะแล้ว
มีเยอะแล้วก็รับไว้เอาไปแขวนไว้ที่ตู้เสื้อผ้าเฉยๆก็ได้เนี่ยของดีๆทั้งนั้นเลยนะเว้ย ดีกว่าที่มึงใส่เยอะเลย เอ๊ะโทษทีว่ะอันนี้ของกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ต้องไม่เป็นไรอยู่แล้วของดีขนาดนี้เอาให้มึงใช้อ่ะก็เสียราคาหมด เฮ้ยกูมีธุระว่ะไว้เจอกันนะ
กลับดีๆนะ ไว้มึงกลับไปอ่ะอย่าลืมพากูไปทำงานด้วยนะอย่าลืมนะ
ยังจะยืนมองเขาตาแล้วห้อยอยู่อีกขายขี้หน้าเขาไหมเนี่ยกลับบ้าน
เอ๊ ผ่านไปแค่ปีเดียว ไอ้ท็อปมันรวยขนาดนี้เหรอวะมันทำธุรกิจอะไรของมันถึงได้ประสบความสำเร็จได้เร็วขนาดนี้
นั่นดิกูว่ามันแปลกๆนะ เดี๋ยวกูจะไปเช็คดู
มันจะเช็คยังไง เฮ้ยตีนี่ไปทำอะไรแปลกๆนะโดนตำรวจจับมากูไม่รู้ด้วยนะ
คุณนี่นะตั้งแต่เด็กอ่ะก็ไม่ถูกกับท็อปจนโตขนาดนี้แล้วว่ายังไม่ถูกกันอีก คุณไปทำอะไรให้เขานักหนาเขาถึงได้เกลียดขี้หน้าคุณขนาดนี้
ก็ตอนเด็กๆอ่ะเขาเรียนไม่เก่งแต่ผมอ่ะเรียนเก่งแม่เขาก็เลยชอบเอาผมอ่ะไปเปรียบเทียบกับเขาโดยตลอด เขาเลยไม่ชอบขี้หน้าผมแต่เรื่องเนี้ยจะโทษผมไม่ได้นะ
เก่งมากเลยค่ะเก่งที่สุดเก่งจนตอนนี้เป็นไงล่ะ เรื่องของตอนเด็กอ่ะก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวถ้าคุณท็อปมาก็รีบไปขอโทษเขาซะเผื่อปีหน้าเขาจะได้พาคุณอ่ะเข้าไปในเมืองไปหางานดีๆทำ เมื่อก่อนอ่ะคุณเก่งกว่าเขาก็จริงแต่ตอนนี้เขาเหนือกว่าคุณแล้วเข้าใจไหม
ว้าวว้าวว้าวไอ้ฟ้าคนเก่ง
เดี๋ยวฉันไปเอาเก้าอี้มาให้นั่งนะคะ
เอาท็อป ไหนบอกว่ามีธุระไง
เออ พอดีว่างอ่ะก็เลยอยากมามองหน้าคนเก่งสักหน่อย เฮ้ยว่าแต่ไอ้ฟ้า ดูสภาพความเป็นอยู่มึงนี่ ไม่ค่อยสบายเลยนะ ตอนเด็กๆมึงเรียนออกจะเก่ง ทำไมตอนนี้มึงมาอยู่ในสภาพแบบนี้วะ
การเวลาเปลี่ยนคนเรามันก็เปลี่ยน ตอนเด็กเรียนเก่งอ่ะใช่ว่าโตขึ้นอ่ะจะมีงานดีๆทำ
เออ กูชอบคำนี้ของมึงว่ะ ถ้ามึงอยากประสบความสำเร็จอ่ะมึงก็ต้องออกจากบ้านนอกเข้าไปทำงานในเมืองซะ มึงอยู่แต่สังคมแบบนี้ ไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอก
อืม
มึงอยากประสบความสำเร็จ มึงต้องสลัดค่าพวกนี้ทิ้ง มึงดูสารรูปของมึงตอนนี้สิ แต่งตัวจนก็จน ดำก็ดำสกปรกก็สกปรก ไอ้ฝ่ามึงเนี่ยต้องเปลี่ยนความคิดสมัย ต้องลืมว่าตัวเองอ่ะไม่ใช่คนบ้านนอก แต่เป็นนักธุรกิจ ไอ้ฝ่าอย่าหาว่ากูอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะแต่ดูสภาพของมึงตอนนี้คงจะยากว่ะ มึงกับกูอ่ะ มันคนละชั้นกัน ทั้งความคิด ฐานะ และความสามารถ กูว่าเราอ่ะมันคนระดับกันว่ะ
ท็อป
เอ้าไอ้การ ไอ้ตี พวกมึงมาได้พอดีเลยว่ะ กูอ่ะมีข้อเสนอดีๆเว้ย อยากรู้ไหม ไปตามกูมามึงสองคนด้วย นี่ไง บ้านกู หลังใหญ่ไหม สวยไหม แล้วอยากมีไหม กูมีข้อเสนอมาให้พวกมึงสองคน ใครอะ ตบหน้าไอ้ฟามันอะปีหน้ากูจะเอามันไปทำงานด้วย
ใครกล้าทำก็ลองดูท็อปทำแบบนี้มันเกินไปแล้วนะ
ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ ตอนนี้ กูมีเงิน กูจะรังแกพวกมึงยังไงก็ได้ เพราะพวกมึงมันจน
เฮ้ยท็อปไม่ทำเกินไปหน่อยเหรอวะ
เกินไปเหรอ ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ กูอ่ะต้องโดนเปรียบเทียบกับมันทุกวัน กูต้องมองมันพัฒนาแซงหน้ากูไปทั้งเรียนเก่ง เป็นเด็กดี แต่ตอนนี้ สถานะมันเปลี่ยนไปแล้ว มันจนอ่ะก็ต้องโดนรังแก ตกลงพวกมึงสองคน ใครจะตบหน้ามัน
ไม่เป็นไร มาตบเลย
กูเอง กูขอโทษนะเว้ยท็อป กูทนดูต่อไปไม่ไหวจริงๆมา
มึงตบกูทำไมมึงไม่อยากไปทำงานกับกูแล้วใช่ไหม
ไอ้ท็อป มึงเลิกเสแสร้งได้แล้ว กูรู้ความจริงหมดแล้ว เฮ้ย ไอ้กัน มึงไปหาท็อปกับกูหน่อยสิ
นี่มันเรื่องอะไรอะพี่ แล้วพี่เจอะ
เออนาไม่ต้องสนใจไป รถมึงก็เช่ามา เสื้อผ้าที่มึงใส่อ่ะก็เช่ามา บ้านหลังเนี้ย มึงก็เช่าเขามา เงินที่มึงใช้อ่ะก็ยืมมา มีอะไรเป็นของมึงบ้าง คงมีแต่ไอ้นี่สินะ ที่เป็นของมึง มึงก็แค่คนขับรถ กูก็สงสัยมันตั้งแต่แรกแล้วว่าทำไมมันแปลกๆเพราะคนที่เขารวยอ่ะเขาไม่อวดกันหรอก จะมีแต่คนที่ขาดเงินนี่แหละ ชอบเสแสร้งทำตัวเป็นคนรวย ท็อป กูจะบอกมึงนะ ถึงมันนอกของพวกกู จะไม่ได้สะดวก ไม่ได้สบายเหมือนในเมืองอ่ะ แต่มันก็มีอากาศที่ดีและพวกกู ก็ไม่ต้องไปแย่งชิงดีกับใครด้วย แล้วมึงรู้ไหมไอ้ฝั่ง มันเพิ่งได้รับมรดกมา ตั้ง20 กว่าไร่ ไร่ละเป็นล้าน
จริงเหรอวะ
ท็อป กูจะบอกมึงให้เอาบุญนะ มึงเลิกสร้างนิสัยแบบเนี้ย อวดรู้แต่ไม่รู้ อวดรวยแต่ไม่มีเงิน เพื่อชีวิตมึงอ่ะจะได้เจริญขึ้น แล้วก็เนี่ยในสัญญา กูเห็นบ้านหลังเนี้ยมึงเช่ามาแค่3 ชั่วโมง รีบเอาไปคืนนะ เดี๋ยวจะโดนค่าปรับ ไป
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ